สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ ก็ได้ เวลามา ฉีด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ปุ๋ยยูเรียน้ำจุลินทรีย์นอกล้วยครับผม เพิ่มความแข็งแรง ให้กับต้นเขา หอมมะลิทุ่งกุลาห้องไห้ครับผม โดย ปุ๋ยอินทรีย์ ฉีดทางใบครับมื้อนี้ก็ อากาศ ท้องฟ้าโปร่งโล่งสบายครับ บ่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคันมื้อใดครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกฝนรินก็บ่เหมาะแก่การฉีดครับมื้อนี้เขาก็ เปิด รับ อาหารได้เต็มที่ครับอากาศแบบนี้ ก็สิได้ เตรียมปุ๋ย ใส่ในถัง นี่ครับปุ๋ยที่ จะไปฉีด สำหรับตัวนี้คือจะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับพี่น้อง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถังใหญ่นี่อันนี้ก็ผสมไปแล้วครับเมื่อกี้นี่อันนี้เอาเอาขวดน้อยมานำ ขวดนี่ใส่กับถัง ถังประมาณเอ่อ เกือบยี่สิบลิตรครับถังถังขีด ก็ได้เตรียมไว้แล้วครับนี่ก็จะเป็น จุลินทรีย์นอกล้วยครับ หมักไว้ อันนี้ก็เป็นยูเรียน้ำครับยูเรียน้ำก็จะมี อ่าถั่วเหลือง เปลือกสับปะรด ปักนัดบานเฮานี่แหละครับทั้งเปลือกทั้งเนื้อก็ได้ครับให้เพิ่มการย่อยเร็วกากน้ำตาล หัวเชื้อจุลินทรีย์ ผมก็ได้ใส่ หมักไว้ ก็ได้เริ่มได้ใส่ครั้งแรกของปีนี้ครับเนี่ย กับปีที่แล้วก็ได้ผลดีเขาบ่เป็นโรคครับต้นแข็งแรงขันลำต้นแข็งแรงแล้ว การบำรุงรักษาก็ง่ายครับเขาก็เหมือนคนนี่แหละครับร่างกายแข็งแรงโรคภัยเบียดเบียนก็สิยากเขาคือกันครับบำรุงตั้งแต่ตอนเริ่มแตกกอ ต้นแข็งแรง โรคภัยก็บ่เบียดเบียนเขาทั้งเขาทั้งคน การเจริญเติบโตให้ผลผลิตก็สิได้เต็มที่ครับ ทุ่งนาก็ยังเป็นทุ่งแบบ ต้นยูคา หลังจาก เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็ได้ไม้ยูคา ตัดขาย แต่ถ้าจะเป็นยุคทุกมือนี้ถ้าขั้นคู่นี่ถ้าเริ่มทำใหม่ผมแนะนำให้เป็นแบบ ปลูกต้นไม้ครับปลูกป่า ปลูกป่ายืนต้นไม้เศรษฐกิจยางหน้า พยุงประดูต้นซักพวกนี้ครับปลูกไว้ได้เก็บเห็ดได้ ร่มได้อาศัยได้ไม้ได้ฟืนได้อย่างหลายๆอย่าง อันต้นยูคาเฮาก็แค่สิได้เข้าโรงงานทำ ทำเป็นแบบไป ซับเป็นขี้เลื่อยขายเป็น ตัน อันนี้คันถ้าเฮาปลูกต้นไม้ไว้ก็สิได้ใช้ประโยชน์ครับปลูกปีแรกสองปีติดแล้วก็สบายครับ อย่างสวนที่ผมปลูกไว้ก็ตอนนี้ก็สบายแล้วนี่ครับพาชมครับ อ่า พาชม ปลาเขาจักหน่อยครับตัวตอนฉีดจะบ่ได้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับพี่น้อง ที่ได้ถือยางเลย มึง ตอนนี้ก็ กำลัง มีน้ำครับท่วม ท่วมตุ่มข้องนี่แหละครับ กับบ่ทันได้ น้ำก็บ่ทันหลายปานใดครับพี่น้องพอ พอได้เขางาม ปีนี้ถือว่าว่านเขาซบจังหวะอยู่ครับพี่น้อง อ่า ทกกาไว้ บ่แม่นว่านเขาว่านกาไว้ตบจังหวะมีน้ำกาก็งาม พอ ช่วงสีดำฝนก็มา เหลียวแต่จังหวะคือกันครับการทำนา ดำนาแล้วฝนทิ้งช่วงไปสามอาทิตย์ ก็เพิ่งได้ฟื้นกลับคืนมาเนี่ยแหละครับพี่น้อง ครับจะได้ อ่า เตรียมตัวไปฉีดครับไปเมืองถังจักหน่อยครับ ถังที่เตรียมไว้ ว่ามันเป็นจังไดอันนี้ก็ถังขางก็จะเป็นหน้า เป็นหน้าวานพาชมบรรยากาศรอบๆจักหน่อยครับทุ่งกุลาห้องไห้ เห็นแต่ทุ่งหน้า มันก็จะบ่ครบองค์ประกอบนะครับ มึงบรรยากาศรอบๆทุ่งนาทุ่งกุลา ต้นยูคากระไร นี่ครับนี่ถังฉีด ที่ผมเตรียมไว้ผมก็ใส่ ผมก็บ่ใส่น้ำใส่เต็มหรอกครับประมาณยี่สิบลิตรได้นะมั้งครับถังนี่ ก็บ่ถึงกับเกือบ สูสีครับแต่ว่ามันหนัก ผมจะมาทดลองมึงครับมื้อนี้ มันทดลองกับผสมเรียบร้อยครับใส่ สูตรผสมสามอย่างนี่แหละครับใส่ในรอบเดียวไปเลย ทั้งบำรุงใบบำรุง ต้นบำรุงทุกอย่างครับ ก็จะมีสองแปลงครับนี่อีกแปลงหนึ่ง ก็สิทยอยสีดครับมือเล็กมือนี้สิสีดแปลงเล็กก่อน อยู่นี่มันรวมกันเป็นสิบไร่มือนี้สิสีดสีดมองแปลงเล็กไปก่อนครับเพราะว่า แดดเริ่มมาแล้วครับผมมือนี้มาเตรียมตัวสายในเล็กน้อย มืออื่นกันฟ้าฝนบ่ตกก็สิเริ่มตั้งแต่ เช้าเลยครับ นะครับตอนนี้ก็ไปเริ่มสีดปุ๋ยกันครับ